สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดโมงสามสิบนาทีนะครับ น้องเชลตื่นใหม่นะครับ เพิ่งตื่นมาใหม่นะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ ยี่สิบสาม พฤศจิกาก็อีกสามวันก็จะครบเก้าเดือนนะครับ นะจากวันที่ไม่ได้อัพคลิปนะครับ วันครั้งนู้นนะ มาถึงวันนี้น้องเชลก็ รู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับ และก็ จะฟังเราพูดเข้าใจละนะ เชล ซามูไรเชล เชลคือซามูไร อ่ะลองยิ้มหวานสิ ยิ้มหวาน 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 โอ้เดี๋ยว น้องเชลเพิ่งตื่นใหม่นะครับ เดี๋ยวจะหันกล้องให้น้องเชลนะแป๊บนึงนะปึ๊บ อ่ะโอเค อ่าไหนยิ้มหวานดิยิ้มหวาน ยิ้มหวาน <laughs> เชยอยู่อ่ะยกมาขึ้นยกมาขึ้นยกมาขึ้น เย้ บาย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  บายบาย บายบาย จะไปไหนล่ะพ่อ เฮ้ยคนอารมณ์ดี คนเนี่ยตื่นมาก็ ยืดเส้นยืดสาย เชียวจ๊ะเชียว ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน เฮ้ยคุณเนี่ย หวานชื่นใจ เฮ้ย อะไรนี่ท่าอย่างนี้ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น เอาปรบมือปรบมือปรบมือ เชียวปรบมือปรบมือ เฮ้ยพอแล้วพ่อเอาครั้งเดียวพอแล้ว เอ๊ะไปใช้เชียวจะไปใช้ เฮ้ย เชียวเป็นสาวได้เลยนี่ เชียวเป็นสาวแล้วผมอยากไปจะยืน เชียวจะยืนจากไหน เอาเอาหมุนกล้องมานี่ เอามึงเจ้าของเนาะ มึงเจ้าของเนาะจัน อืม เฮ้ยเด้อ เป็นอารมณ์ดี เชียวอารมณ์ดี เด้อ ยังหวานบุญ เฮ้ย เฮ้ยคนนี้คือช่าง นั่งจะไปนั่นเหรอคนนี้ เฮ้ย เฮ้ย น้องเชลตื่นเช้ามาขายของเฉพาะน้องเชลเดี๋ยวนั่นนะเฮ้ยเป็นน่ารักจังนี่ลูกคนนี้ฮ่านย่ามาแล้วเชลย่าเชลมาแล้วย่ามาแล้วเฮ้ยสงสัยน้องเชลจะเพลียครับ รู้สึกว่าวันนี้ออเซาะมากไม่ออเชาะแล้วจะไปหากล้องแล้วพ่อไม่ไปไม่ไปถ่ายน้องเชลอยู่ถ่ายน้องเชลอยู่โอ้น้องเชลมีโทรศัพท์แล้วบอปุ้ยเครื่องใหญ่เลยอาเชลจ๋าเชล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 ยิ้มหวานยิ้มหวานเห็นเด้อหวานชื่นใจหวานชื่นใจขอขอขอในโทรศัพท์น้องเชลหันอุ้ยโทรศัพท์ก็สวยด้วยว่ะเฮ้ยคนอารมณ์ดีนี่พ่อคนเพิ่งตื่นนอนขอไม่ให้ขอขอคนเดียวขอคนเดียวมือจังก็ดึงขึ้นขอขอเดี๋ยวไปเปิดประตูให้ยากมากันเจียวแป๊บหนึ่งมาแล้วไปเปิดประตูให้ย่าแล้วเฮ้อ่ะยิ้มหวานดิยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs> หมดโปรแล้วพ่อ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยช่างเลย
ตื่นแล้วบ่นางงามฮะ
แล้วแต่อารมณ์และทรงผม
Good morning my Chelsea.
ใครนะเชล
Good morning my Chelsea คนสวย
เฮ้
คนสวยพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋ายายจ๋ายายาจ๋าเฮ้ยครับบอก
เฮ้
เฮ้ยอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานใส่กล้องยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานให้ปรินดูชิยิ้มหวานดูชิโอ้ได้ดียิ้มหวานยิ้มหวานลูกยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานยิ้มหวานดูชิเดี๋ยวงามกระตือ
เดี๋ยว เฮ้ เดี๋ยว เฮ้ยเจียวนี่ อย่าไปไหนแล้ว อย่าไปไหนแล้ว อย่าไปไหนแล้วไปเจ็บไปช่วยไปช่วยเอาออกมา เดี๋ยว เป็นได้ยินโชว์เลยนะเชียว เป็นไงล่ะ อืมโทรศัพท์เชียวไปไหน เชียวจ๋า เชียวจ๋า ขอ ขอจ้ะ ขอ วันดามือ ขอ ขอ <laughs> มือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคอกจะแตกได้เชียว เชียวมือเชียวฟาดไปนะ เชียวจ๋า เชียวจ๋า ถ่ายวิดีโอคนอยู่แม่ น่าเชียว อ่ะยิ้มหวานไปดู ยิ้มหวาน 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 ไม่เฉิน แล้วแต่อารมณ์และทรงผมพ่อ มาขอใจสันถุงเท้านี่ ขอดิ ขอเด้อ ขอเชื่อได้ป่ะนี่ นี่ได้เชื่อตัวนี้ <laughs> ใช่ หนูไม่คานแล้วนะ ตอนนี้หนู บึ้นๆเลย หืม อายกมือขึ้น ใครสวยยกมือขึ้น เอาใหม่ด้วยเชียวอ่ะใครสวยยกมือขึ้นเดินเดิน อ่ะปรบมือปรบมือปรบมือ เก่งจังเลย อ่ะเชียวจ๋าอ่ะเชียวยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ตอนอารมณ์กำลังมาเนี่ยเด้อ เฮ้ยคือจะชังแค่นี้เฮ้ย อืม อีกสามวันก็จะครบเก้าเดือนนะครับ นี่คือพัฒนาการล่าสุดของน้องเชล ถ่ายไปให้น้องเชลปิด ถ่ายให้น้องเชลดูนะ เดี๋ยวเราจะมาลากล้องกันแล้ว บ๊ายบาย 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 เฮ้ยบ่บ่ได้ขอ บ่ได้ขอถุงเท้า กินแล้วมัน จะไปช่วยไปจะไปจะไปจะไป อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ นี่ นี่โทรศัพท์น้องเชลนี่ บ๊ายบาย เดี๋ยวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ น้องเชล ชูจะช่างกันนี่หืม หืม หืม เฮ้ย